สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับคือไม่รู้ว่าผมจะลงเวลา 8 นาฬิกาทันหรือเปล่าครับคุณผู้ชมถ้าเกิดลงไม่ทันผมกราบขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะเลทเวลาไปนิดนึงครับเนื่องจากว่าเมื่อวานผมไปดูโขนมานะเป็นโขนจากการแสดงของนักเรียนโรงเรียนขานุวิทยาครับนะเขาจะหาเงินสมทบกันไปสร้างทุนนะเขาก็ไปจัดกันแล้วก็ผมก็เลยซื้อตั๋วไปดูโขนเนาะก็ซื้อแบบเป็น VIP ไปนะครับไปช่วยอุดหนุนกับทางโรงเรียนเขานะก็สมทบทุนไปด้วยอีก 1,000 บาทนะครับเนาะในการแบบจัดกิจกรรมตรงนั้นก็เลยแบบโอ้โหกลับมาดึกมากคืนขออภัยจริงครับนะไปสืบสานวัฒนธรรมไทยด้วยแล้วก็คุณผู้ชมเมื่อวานผมไป ทำบุญเพิ่มเติมนะครับก็คือ ในส่วนนี้นะครับที่วัดเขาพิมพารามนะครับจะเป็นวัดเขาที่หลวงปู่พิมพาท่านเคยมาพำนักเนาะนะครับเขามีจัดกิจกรรม นะมีพระโอ้โหหลายร้อยรูปเลยนะครับผม มาร่วม ในครั้งนี้เนาะผมก็เลยทำบุญไปนะครับอีก 1,000 บาทสมทบทุนนะครับเอาข้าวปลาอาหารนะครับไปทำบุญกับเขานะครับกับทางผู้ใหญ่ชมัยพรมิ่งเมืองนะครับ ก็เลยโอ้โหช่วงนี้อีเวนต์ทำบุญแบบอิ่มบุญมากนะครับนะรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจมากยังไงก็เอาบุญมาฝากทุกท่านนะครับนะขอให้ทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube บ้านมีดครูอ๋อนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเราเป็น FC นะครับผมนะขอให้ทุกท่านมีความสุขไปด้วยกันนะครับขอบุญกุศลที่ผมได้ทำนะได้ส่งหนุนนำให้พี่ๆและ FC ในช่องนะครับมีความสุขยิ่งๆขึ้นไปนั่นเองนะครับผมมาเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมในวันนี้เนี่ยผมได้ไปปิดมีดหมอที่มีราคาสูงที่สุดนะครับตั้งแต่ผมเคยทำช่อง YouTube มานะครับเพราะว่าเล่มนี้เนี่ย เป็นมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์นะครับวัดห้วยด้วนที่เป็นงาแท้ๆอุ้ยพูดคำนี้ไปเดี๋ยวก็อัลกอริทึมใน YouTube จะแบนผมไหมเนี่ยไม่เป็นไรอะนะ เดี๋ยวในส่วนนี้เนี่ยผมจะขออนุญาตนำเสนอนะครับนะเป็นมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนที่ด้ามเนี่ยเป็นงาแท้ เป็นงาช้างแท้ๆเลยนะครับนะรับประกันให้ แหมเงินครับนะ แหมเงินเลยนะครับเนี่ย ที่คุณผู้ชมเห็นตรงหน้านี้นะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าราคาที่เขามีการปล่อยกันนะครับผมสูงสุดเท่าที่ผมเคยเห็นคือ 25,000 บาทนะครับ ตามเพจในต่างๆนะหลายๆเพจด้วยในช่อง YouTube หลายๆช่องนะครับเขาปล่อยกันได้ถึงสูงสุดถึง 25,000 บาท แต่สถิติส่วนตัวของผมเนี่ยผมไม่เคยปล่อยถึงขนาดนั้นนะครับผมเคยปล่อยสูงสุดตอนนั้นนะครับเมื่อต้นปีที่ผ่านมาอยู่ที่ 23,000 บาทนะฮะแล้วก็เคยปล่อยในราคา 24,000 ไม่เคยไม่ถึงแต่เขาต่อมาเลย 23,000 นะแล้วก็ มี เคยปล่อยประมาณสัก 23,000 นะอยู่ประมาณ2ครั้งนะฮะ อันนั้นปล่อยปิดกับนี่เลยครับในเพจ Facebook เนาะนะใน Facebook นะครับมีการปล่อยไปนะครับแล้วเล่มนี้ครับคุณผู้ชมผมขอจบอยู่ที่ 61,000 บาทนะครับถ้าใครจะรับนะครับก็ติดต่อได้นะรับประกันแท้ให้ครับไปออกบัตรได้เลยนะครับอันนี้แพงหน่อยนะคือแหมเดิม นะ เป็นฝักไม้ นะครับนี่ ให้ดูกันชัดนะครับ ด้ามงาแท้นะคุณผู้ชมครับนี่ ด้ามงาเลย นะสิ่งที่ได้นะแล้วก็ที่สำคัญคุณผู้ชมครับ ลายตอกในครั้งนี้นะครับผมนะเป็นฝีมือของช่างยิ่งนะครับ ช่างยิ่งเป็นผู้ที่ตอกลายขึ้นมานะฮะแล้วเล่มนี้พิเศษกว่านะคือเป็นโค้ดพัด2ตัวถามว่าทำไมอยู่ดีๆผมปล่อยราคาถูกกว่านี้ได้ครับนะฮะ ถูกกว่าเก่าได้นะอันเนื่องจากว่าตัวผมเนี่ยนะครับไปได้เล่มนี้มาพร้อมกับปิดเล่มอื่นๆมาด้วยนะครับ กับทาง วงในของทางวัดนะครับ ที่เขาสะสมนะคุณผู้ชมนี่ยังธรรมดานะ ยังมีเนี่ยที่ เล่มนี้ครับคุณผู้ชมมีดหมอใบครูนะครับผมได้ซีนเดิมมาเลยนะครับเนี่ย นะ ซีนเดิมมานะครับไอ้ตรงด้านในเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ มีคราบดำๆนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าเจ้าของที่ใหม่ที่ได้ไปเนี่ยนะ ตัดซีนออกนะครับแกะออกได้นะครับอันนี้ซีนเดิมเลยนะครับนะ วงในจากทางวัดเขาได้ไปตั้งแต่แรกนะครับเนี่ยนะ อันนี้คือได้ไปแบบโชคดีมากเลยนะครับคุณจะเป็นคนแรกที่แกะนะครับแล้วก็ลุ้นโค้ดเอานะครับพรุ่งนี้โชคดีมีชัยของคุณนะครับ ไปลุ้นโค้ดเอาด้านในเผื่อจะมีเลขดีๆนะครับนะแล้วแต่นะอันนี้แล้วแต่นะให้ดูเฉยๆนะ ส่วนเล่มนี้นะครับผมปิดเมื่อกี้มาหลายเล่มเขาก็เลย ไม่ได้บวกราคาให้นะครับ นะเล่มนี้เขาบอกว่าแทบไม่ได้บวกให้เลยนะอาจารย์ว่างั้นนะครับเขาแทบไม่ได้เลยนะ ก็ต้องขอบคุณเขาด้วยนะครับที่เอ็นดูนะครับ อันนี้เป็นลายต่อของช่างยิ่งนะครับในอย่างที่บอกไปว่าด้านหลังเนี่ยเป็นต่อโค้ดพัดนะครับให้ดู ต่อโค้ดพัดอยู่2จุดนะครับเนี่ย นะ พิเศษมากนะปกติจะมีจุดเดียวนะครับแต่นี่2จุดเลยนะครับแต่ น่าเสียดายตรงที่ ผมเนี่ยนะตามหา3จุดอยู่แต่ไม่เจอสักที ไม่เจอนะไม่เจอสักทีนะ เป็นคาถาพระเจ้า5พระองค์นะครับที่มีการตอกไว้นะครับเป็นอักขระของนะโมพุทธายะนะครับตรงนี้ หัวใจเปรตครับ นะในส่วน2ส่วนเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยนะครับ เป็นยันที่พูดผีปีศาจกลัวนะครับถ้ามีจริงนะถ้าพูดผีปีศาจมีจริงสิ่งนี้ก็คงจะ ช่วยให้คุณเบาใจได้นะเพราะว่ายันหัวใจเปรตทุสานาโสเนี่ย พูดผีปีศาจวิญญาณกลัวนะครับกลัวเกรงต่อบาปนะครับแต่หนักสุดคือจะเป็นตรงนี้ดวงตาท่านยมนะฮะ นะ ตรงนี้นะยมนัสสะนายนาวุธังเนี่ยนะครับผมดวงตาท่านยมเนี่ยนะครับพูดผีจะกลัว นะฮะหรือตรงนี้หัวใจพระอภิธรรมนะครับนะ จิเจรุนินะจิเจรุนิ นะแล้วก็ในส่วนตรงนี้จะเป็นเชือกนะครับผมนะ ยมนาสะวชิราวุธังนะครับจะเป็นเชือกนะ เป็นสรรพวุธนะครับคุณผู้ชมอีกฝั่งหนึ่งก็ จากนารายณ์นะฮะ สักษะนายนาวุธังนะครับผมเวสสุวรรณนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นคาถาของกระบองท้าวเวสสุวรรณนะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะครบถ้วนครบกระบวนการนะครับคุณผู้ชมให้ดูชัดๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านบนจะเป็นยันเทาะนะฮะ ยันเทาะ นะ เป็นมีดปีของทางวัดนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่มีโค้ดนะครับผม แต่เป็นมีดปีที่มีจำนวนน้อยมาก นานๆที่จะเวียนมานะครับส่วนตัวผมเนี่ยเล่มนี้ที่ผมเคยจับมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมนะ จะเป็นรุ่นที่ราคาสูงที่สุดนะอย่างที่ผมเคยเปิดต้นคลิปไปนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ราคาสูงที่สุดเท่าที่ผมเคยปล่อยมาแล้วนะครับนะแต่ถามว่าในช่องเราไม่เคยออกนะรุ่นเนี้ยแต่ปกติแล้วเนี่ยผมได้มาปั๊บนะครับในเพจ Facebook นะครับบางทีก็โพสต์ไปในกลุ่มอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีคนปิดไปนะฮะ ในกลุ่มที่เขาเล่นกันจริงๆนะครับเพราะว่าสายประกวดเนี่ยเขามักจะเก็บกันนะครับ นะสายประกวดเขามักจะเก็บกันรอบนี้ผมขออนุญาตเอามาโพสต์ในนี้ก่อน นะแต่ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆนะครับไม่มีคนรับ ผมไปในกลุ่มจบเลยนะครับ <laughs> อันนั้นนะครับปล่อยที่กลุ่มจบเลยนะแล้วก็จะได้ราคาที่สูงหน่อยนะครับก็คุ้มค่าเพราะสายประกวดเขาก็ตามหาเพราะว่าจะพิเศษตรงที่บอกอย่างที่บอกไป นะมีโค้ดพัด2จุดนะครับเล่มนี้นะ 21,000ครับนะถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ ติดต่อได้นะครับนะคิดว่าน่าจะสักพักหนึ่งนะครับผมน่าจะปล่อยทิ้งไว้ประมาณสัก3วันแล้วค่อยไปโพสต์ในกลุ่มนะครับเนาะให้อยู่กับผมไปก่อน นะจะได้เชยชมบ้างนะครับอยากจะเชยชมเหมือนกันสำหรับเล่มนี้นะครับผมนะ ปี 2563 นะครับจะต่อเป็นโค้ดพัด99 ตรงนี้นะ โอเคครับผมก็มีเล่มเดียวนะครับ แล้วก็นานๆที่จะหาได้ถามว่าหาได้ไหมก็ภายภาคหน้าก็อาจจะมีครับคุณผู้ชมแต่ว่า รอบนี้คือได้มาเล่มเดียวจริงแล้วก็ต้องหลายเดือนนะกว่าจะหาได้สักเล่มหนึ่งนะฮะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ครับคุณผู้ชมเบาลงมาหน่อยครับเมื่อกี้เจอ 20,000 กว่าบาทใจคออาจจะไม่ค่อยดี <laughs> นะใจคออาจจะไม่ค่อยดีมาดูเล่มนี้ ใบมีดขนาด9นิ้วเดี๋ยวหุบจอลงนิดนึงใบมีดขนาด9นิ้วด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณครับถ้าเกิดท่านยังตามหาจากนารายณ์ ที่ไซส์อุ้ยคุณผู้ชม ที่ไซส์ใหญ่แบบนี้เดี๋ยวแป๊บนึงครับโดนไฟร่วง นะ กระชากปอกแรงเกินนะ <laughs> ตรงท้ายไปโดนไฟร่วงนะเมื่อกี้นะครับเอาคาบเทียนยังอยู่เลยนะครับเนี่ยคาบเทียนครับยังอยู่นะครับ นะจัดเก็บดีมากนะครับอันนี้ นี่ อันนี้ต่อโค้ดพัด1จุดนะครับเป็นโค้ดพัด99นะแล้วก็ตรงกลาง จะมี คาถาพระเจ้า5พระองค์อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ครับยันทุสะนะโสหัวใจเปรต ดวงตาทันยมนะฮะยมนัสสะนยนาวุธังจิเจรุนิ แล้วก็ด้านในนะครับนี่ จะเป็นคาถานะ คาถาเชือกนะครับคุณผู้ชมนะ นี่ อีกฝั่งหนึ่งเป็น จักรนารายณ์นะครับกระบองท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะครับปี63ยันเทาะนะครับ กลั่นอุดมวลสารแบบจัดเต็มนะครับตรงนี้เคยเล่าให้ฟังแล้วว่ามวลสารมีอะไรบ้างนะครับเนี่ยนะครับ ทั้งมีตั้งแต่ จีวรเกศาหลวงพ่อนะครับ ตะปูสังขวานอนนะฮะ แล้วก็จะมี ตะปูตอกฝาโลงตะแกรงนะฮะตะแกรงผีตายอะไรเงี้ยนะครับคือเยอะมันเยอะมากนะครับหรือแม้กระทั่ง ตะปูตอกโบสถ์นะครับโบสถ์เก่าของหลวงพ่อเดิมนะฮะ โอ้โหเยอะ เยอะจริงนะครับที่พูดมานี่ยังไม่ได้เซี่ยวเลยนะครับนะแล้วเกจิอาจารย์ที่มาปลุกเสกเนี่ย ทันยุคหลวงพ่อพัฒน์นะครับ <coughs> โอ้ยทันยุคหลวงพ่อพัฒน์นะครับอันนี้ แล้วก็มีเกจิดังๆเยอะนะครับนะ ก็ถ้าสนใจก็ 8,000 นะครับคุณผู้ชม นะ ราคากำลังดีนะครับตัวนี้คือ 8,000 เนี่ยถามว่าผมปล่อยสูงไหมก็อยู่ในเกณฑ์ที่ สูงประมาณนึงเลยนะครับนะแต่ยังไม่ชนเพดานนะเพดานยังไปได้อีกนะครับเพดานยังถึงหมื่นนะครับเล่มนี้นะแต่ 8,000 สูงไหมก็สูงอยู่เหมือนกันเพราะว่าเล่มนี้ผมรับมาสูงนะ อย่างที่บอกไปพอรับเล่มนี้มาสูงปั๊บเล่มนั้นเขาเลย หย่อนให้มานะครับก็เลยปล่อยราคาที่เบาได้ นะ แต่ว่าอันนี้ก็คือมาตรฐานนะครับ standard ผมเคยปล่อยอยู่ 8,000 นะครับเล่มนี้เนาะนะ มีเล่มเดียวครับจากนารายณ์9นิ้วด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณนะครับ อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงเอาลืมบอกไปนะครับ ด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณตรงนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมจะเหมาะกับการค้าขายตรงที่คำว่าเวทเนี่ยเวทที่แปลว่าพ่อค้านะครับสุวรรณที่แปลว่าทองคำก็คือพ่อค้าทองนะเพราะฉะนั้นมันเลยเป็นมงคลเนาะ นะลืมบอกไปนะเผื่อหลายคนแบบอยากได้เอาความรู้ตรงนี้ไปทำให้จิตใจเรามันดูสงบมากยิ่งขึ้นนะครับ ปี63มาแล้วนะครับรอบนี้ผมปิดจากนารายณ์มากันแบบ จัดหนักจัดเต็มเลยนะนี่ เล่มนี้จากนะ อันนี้ 4,800 เหมือนกันปี63จากนารายณ์ นะด้ามตัดนะครับนะด้ามไม้มะค่า นะอันนี้บิ๊กเบิ้มนะครับ 4,800 บาทนะโค้ดพัด2จุดด้วย นะโค้ดพัด2จุดด้วยนะครับ นี่พิเศษมากนะครับ2จุด นะถ้า3จุดนี่หาไม่ได้เลยนะหาไม่ได้เลย นะนี่ ตอกนะมีเป็นอัดมวลสารอยู่นะครับด้านในนะใบมีด9นิ้วครับนะถ้าท่านใดสนใจก็ 4,800 บาทนะครับเล่มนี้ ปี63นะครับค่อนข้างหลายคนบอกว่าอาจารย์เพิ่งผ่านมาไม่กี่ปีเองทำไมแบบ ราคา แบบถึงได้สูงประมาณนี้จริงๆแล้วเล่มนี้ก็มีการปิดมาค่อนข้างสูงนะครับผมแค่ตอนเจอเปิดจองเนี่ยก็จะเล่มละ 4,000 แล้วมั้งครับนะฮะเนี่ย นะเปิดจองก็สูงแล้วนะครับคุณผู้ชม แต่ว่า พอผ่านการเวลามาอย่างที่เคยบอกไปนะครับมีความนิยมมากยิ่งขึ้นก็เลย บวกกันมาตอนนี้ก็อยู่ที่ 4,800 นะครับใครได้เบากว่านี้ได้ก็ยินดีด้วยนะครับนะแต่ว่าน่าจะยากนิดนึงนะครับ จากนารายณ์ เล่มนี้ปี 63 ครับ บูชาที่ 2,900 บาทครับคุณผู้ชม นะวันนี้ออกมาปลายเดือนพอดีเลยเนาะนะครับน่าจะโอ้โคดพัด2จุดนะ มีอยู่หลายเล่มนะครับจากนารายณ์เนี่ยน่าจะมี 4-5 เล่มเลยนะครับนะ นี่ นะอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น จากนารายณ์กระบองท้าวเวสสุวรรณนะครับอย่างที่บอกไปนะครับยันตอกเหมือนกันเดะเลยนะครับผมนะ ยันเทาะนะครับกลั่นอุดมวลสารนะเล่มนี้ 2,900 นะครับใบ5นิ้ว นะใบตัวนี้จะเป็น5นิ้วนะครับ มีประมาณ5เล่มนะมีทั้งโค้ดพัด 1.2 จุดนะครับยังไงก่อนที่ จะบูชากันไปนะครับถามคุณแม่ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อความชัวร์นะว่าที่ได้ไปโค้ดพัดกี่จุดนะครับ นะถามด้วยเนาะเดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์ไม่ตรงปกนะครับเปล่าครับไอ้เล่มเนี้ยบังเอิญที่หยิบมาโชว์เนี่ยมันมี2จุดในการตอกไอ้จุดเดียวก็มีครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะสะสมเนี่ยเนาะก็ถามคุณแม่ก่อนนะครับว่ามีกี่จุดนะครับที่จะส่งไปให้นะครับ นะแล้วก็ในส่วนของเล่มนี้จะเป็นนาคสมพงษ์นะครับเล่มนี้ 1,900 ครับนะ ลวดลายนาคสมพงษ์นะครับ 1,900 เนี่ยโค้ดพัด1จุดใช่ไหมครับบางอันก็มี2จุดเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะหมดหรือยังนะครับเนี่ย นาคสมพงษ์เนี่ยมีเยอะหน่อยครับ นะมีถึง7เล่ม นะที่ไปปิดมานะต่อคาถาพระเจ้า16พระองค์นะครับนะฮะ เนี่ยนามานากะนะนกนอะนะครับเนี่ย แล้วก็จะมีในส่วนของพระคาถา ตรงนี้จะเป็นพระคาถาที่เห็นบ่อยนะครับในวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์นะครับนะ อีกฝั่งหนึ่งนะก็จะเป็นการตอกนะครับ ชื่อของหลวงพ่อพัฒน์วัดไทยเรือปี63นะ นี่ อ่ะ <coughs> ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนาคสมพงษ์นะ 1,900 นะครับ มีเยอะอยู่นะครับไม่แน่ใจ6หรือ7เล่มนะครับนะ เยอะอยู่ แล้วก็เล่มละ 1,300 ก็มีนะครับคุณผู้ชมไซส์ขนาดสาริกาเนาะอันนี้เคยออกไปแล้วเมื่อวานไลฟ์สดก็ออกไปนะครับนู่นนะ 2.5 นิ้วก็มีนะครับ3นิ้วก็มีครับคิดไปเท่ากัน 1,300 นะครับผมนะ แล้วก็ เลทนะหลวงปู่อิ่มนะครับคุณผู้ชมใครอยากไปลุ้นเองนะเผื่อได้เนื้อเงินก็ราคาทุ่มๆเลยนะครับนะลุ้นละ499นะครับนะตอนนี้เหลืออยู่ไม่กี่ลุ้นเนาะนะครับ เก็บไว้ TikTok บ้างนะครับแม่ <laughs> TikTok เนี่ยสั่งมาบ่อยเหมือนกันนะครับ นะเหลืออยู่ไม่กี่กล่องเนี่ย โอเคนะครับเนาะน่าจะครบถ้วนแล้วครับอันนี้หลวงปู่อิ่ม นะเหรียญนะครับใครจะรับเนี่ย 3,000 นะหน้ากากทองคำเนื้อเงินด้วยนะฮะ เนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ โค้ด39นะครับคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวเก็บไว้กัน โอ้ เก็บไว้กันฮะ แล้วก็ ส่วนของอันนี้ ไหว้ครูครับลง นี่ อันนี้ 2,000 นะครับคุณผู้ชม เคยเอามาลดราคาทีนึงเพราะว่าหาทุนนะครับแต่ตอนนี้ ไม่เป็นไรปล่อย 2,000 นั่นแหละนะครับเคยบอกแล้วนะครับแล้วก็ องค์นี้ 500ครับ กระไหลเงินนะ นี่นะ สวยอยู่นะครับเนี่ย กระไหลเงินนะครับคุณผู้ชม ท่านใดสนใจนะครับหน้ากากแต่เป็นหน้ากากเป็นกระไหลเงินนะครับเนี่ย เอาไป500พอฮะกริดนะครับยังอยู่เนาะนะครับ 1,600นะ ด้ามเป็นเท้าจระเข้นะครับตรงปลายเป็น เหล็กน้ำพีผสมผงไม้มงคลนะครับแล้วก็บริเวณใบเนี่ยนะครับผมนะเป็นใบเก่านะอันนั้น 1,600นะครับอันนี้ 1,300ครับซ่อนมีด นะ เป็นไม้ไผ่เปล่งนะครับพร้อมกับเขี้ยวหมูป่าตันนะครับนะ 1,300นะเคยรีวิวแล้วอ่ะโอเคครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวอัพไปทันนะ เพราะว่าวันนี้ผมขึ้นตอนเช้าเนาะนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับชมนะครับพรุ่งนี้หยุด1วันนะครับวันที่1หยุด1วันแล้วก็จะลงคลิปวิดีโออีกทีวันที่2นะครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ